กลับมาที่รายการขยายข่าวในช่วงนี้นะครับ เรามาพูดคุยกับนักวิจัยไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศให้ทั่วโลกนั้นได้รู้จักนะครับ วันนี้ขอต้อนรับประธานบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทแชมป์ออฟแชมป์อินโนเวชั่นจำกัด ดรณัฐพล โพวิจิตรครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณที
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติรายการขยายข่าวและขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
อาจารย์มารายการของผมนี่ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามครับ
ถูกต้องไหมฮะแต่ละครั้งกลับมานี่คือสร้างชื่อเสียงกลับมาครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะอาจารย์
ครับ ครับครับคุณทีครับ
รางวัลล่าสุดนะฮะได้มาจากงานประกวดนวัตกรรม
ครับ
Euro Invent สองพันสิบเจ็ด
ในงานก็มี ทั่วโลกนะครับส่งผลงานเข้าประกวดรวมแล้วประมาณแปดร้อยผลงาน
อือฮึ
นะครับที่ส่งเข้าประกวดนะครับเราก็เป็นหนึ่งในงานประกวดครั้งนี้ครับ
ครับ ฮะ
ครับ
รางวัลที่อาจารย์ได้กลับมาครั้งนี้มีอยู่สี่รางวัลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็คือรางวัลรางวัลของงานประจำหลักเลยนะครับก็คือเป็นเป็นรางวัลเหรียญทองนะครับของของของงานครั้งนี้นะครับนี่เป็นของประเทศโรมาเนียต่อจากนั้นเนี่ยเราเราก็ยังได้รางวัลนะครับจากก็คือนี่เป็นงานของ
อันแรก ของอาจารย์อันนี้ ฮะ
แคนาดานะครับเอ่อเขาเขาให้ผลงานเราด้วยเอ่อ
Special Honor of Invention เลยนะ
ใช่ครับให้ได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 ้หนึ่งเหรียญครับใช่ครับครับผมครับนี่ของแคนาดา
โอ้ ให้เกียรติเลยนะเนี่ย ฮะ สำหรับ สำหรับการคิดค้นนะฮะ
งานวิจัยครับผม
งานวิจัยเลยนะ Invention
ครับ แล้วก็ไต้หวันนะครับไต้หวันก็ให้เราอีกหนึ่งรางวัลเหรียญทองนะครับในในในงานเดียวเดียวกันนี้ ครับ
Honor of Invention ด้วยไต้หวันให้ด้วย
ใช่ครับ ให้ไต้หวันให้ด้วยครับ
โอ้โห
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเรายังได้ผลงานจากเอ่อประเทศ
ฮะ
อืม
ฮะอันนี้แคนาดาเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้นี่แคนาดาไปแล้วใช่ไหม
เอ่อ ไม่ไม่ใช่ครับนี่แคนาดาอันนี้จะเป็นจะเป็นประเทศนี่ครับเป็นเป็นเป็นประเทศเอ่อ ในยุโรปชื่อชื่อประเทศ
โปแลนด์ฮะโปแลนด์โปแลนด์
โปแลนด์โปแลนด์โปแลนด์ใช่ครับของโปแลนด์เยอะจำไม่ได้ <laughs> เป็นของโปแลนด์ครับเข้ามามอบให้เราหนึ่งรางวัล
Special Award เหมือนกัน
ใช่ครับเป็นชื่อชื่อเพียว
ก็สำหรับรางวัลของอาจารย์
อันอันเดียวกันครับอันเดียวกันครับผมครับผม
อันเดียวกันเลยนะ โอ้โห
ถึงสี่รางวัลครับผม
นี่คืออันล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมเป็นความภาคภูมิใจ
ครับผม ครับ
อันนี้ต่างชาติเขาต้องรู้จักอาจารย์แล้วนะ
รู้จักครับรู้จัก
โดยเฉพาะในในแวดวงของนักนักนวัตกรรม
ใน ไปไปครั้งนี้ต่างกับตอนไปมอสโกครับไปมอสโกนี่คือนะกรรมการที่มาสอบถามผมเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลย
อืม
พอเราคุยกันเนี่ยเขาเขาเขาก็จะงงและสงสัย
ครับ ครับ
แต่พอมาครั้งนี้เขาจะรู้ละ
อ่า
ว่ามันคืออะไร
ฮะ
ไมเซลคือยังไงที่มันออกเป็นต่างๆนานาแล้วก็จะมาคุยเชิงลึก
ฮะ ครับ
นะครับว่ากลไกมันเข้าไปร่างกายจะเข้าไปยังไงต่อ
ครับ
ครับ
กฎเกณฑ์ในการตัดสินในครั้งนี้อาจารย์ฮะมันน่าสนใจนิดนึงนะให้อาจารย์เล่านิดนึงครับว่า
ครับ ครับครับ คือการตัดสินของของของในยุโรปเนี่ยนะครับคือหนึ่งเขาเน้นว่าหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในแนวสมุนไพรเนี่ยต้องมีความเป็นธรรมชาติสองต้องเป็นออร์แกนิกคือต้องเป็นเอ่อเอ่อไม่มีการปนเปื้อนของเคมีแล้วก็แล้วก็อันที่สามเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีการจดลิขสิทธิ์หรือ
ครับ ครับ
patent แล้วมันมันจะได้มีความว่าเป็นอินโนเวชัน
อืม
นะครับแล้วแล้วอันที่สี่เนี่ยที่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 เขาเน้นก็คือว่าผลิตภัณฑ์นี้ต้องมีการทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายในตลาดได้แล้วจริง
อ๋อต้องขายแล้วได้ด้วย
คือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีใจเฉยๆขึ้นหิ้งนะวางวิจัยขึ้นหิ้งเนี่ยตัวตัวต่างเขาเนี่ยใช้ความสำคัญคะแนนนี้จะตกไปทันทีเลย
อ๋อ
คือเขาต้องการให้เห็น
มันเหมือนไม่ได้ใช้จริงอ่ะ
ไม่ได้ใช้จริง
เหมือนเหมือนวิจัยอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นหิ้งไว้อย่างนั้น
ใช่ครับซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ให้ความน้ำหนักเลย
อ่า
แล้วแล้วพอของเราเราบอกว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราวางขายในตลาดแล้วได้รับการยอมรับแพร่หลายไปแล้วทั่วโลก
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อทางนี้เขาเขาแย่น้ำหนักแล้วก็เขาเขาจะขอยืนยันด้วยการมาดูเว็บไซต์ของเรา
อืม
แล้วก็ตรวจสอบของเราผ่านทางทุกวันนี้เครือข่ายมันตรวจสอบกันได้
อืม
ครับ
แล้วอาจารย์ก็ขายจริงอยู่แล้ว
ขายจริงแล้วก็เอ่อ
ใช่มีหลายตัวด้วยนะฮะ
เยอะครับคือคือคือสินค้าของเราในวันนี้นะครับเราในกลุ่มก็เรียกว่า เอ็น ซี ดี Non Communicable Disease นะครับเป็นเป็นโรคเป็นโรคที่ไม่ได้มาจากการติดต่อ
อืม
แล้วแล้วในโลกของเอ่อวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะเราต้องพูดได้ว่ามีมีคนประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ครับ
แล้วแล้วเราเข้าสู่ยุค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 คนผู้สูงวัยแล้ว
อืม
มีถึงประมาณเกือบร่วมๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ครับ
สิบกว่าสิบกว่าล้านคนตรงนี้คุณทิน
ฮะ
ซึ่งคนเหล่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ที่ที่รับต้องเสียเงินกับการรักษา
อืม
แล้วก็คนกลุ่มนี้ไม่สามารถ ทำงานในชีวิตปกติ
อืม
แต่แต่แต่แล้วเราต้องคิดดูว่าหนึ่งทำงานไม่ได้ต้องไม่หนำซ้ำต้องมาเสียเงินดูแลเขาอีก
อืม
แต่วันนี้เรามีสมุนไพรของไทยเนี่ย
ฮะ
ซึ่งรักษากลุ่มโรคเหล่านี้ได้เรียบร้อยแล้ว
อืมโอ้โหนี่ก็ครอบคลุมโลกโลกผู้สูงอายุเกือบ
นะครับ ครอบคลุมหมดแล้วครับ
<laughs> เกือบดีนะ
คือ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 ในในในหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทางบริษัทเรานะครับร่วมกับดรโยจิเอซุเระ
อืม
นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ตอนที่ผมเรียนปริญญาเอกนะครับทุกวันนี้ท่านท่านท่านก็ยังอยู่ช่วยงานผมอยู่นะครับน่ารักมาก
อืม ฮะ ครับ
นะครับเอ่อเรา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 ทุ่มเทกับงานวิจัยตรงนี้
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางเราก็มีการปรับปรุงห้องแลบของเรานะครับจนห้องแลบเราวันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐาน
อืม ครับ
เรามีเครื่องมือระดับสูงใช้งานอยู่แล้วครับ
ครับ โอ้โหดีมากเลยนะอาจารย์ฟังนี้คุณผู้ชมฟังนี้นะครับก็น่าชื่นใจนะครับสำหรับ
ครับ ครับคุณทินครับ
ดรณัฐพลที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับเราหวังว่าคงจะต่อยอดได้ไปเรื่อยๆ
ครับคุณทิน
เรื่องราวของแสงสีฟ้าที่มันเข้ามาสู่ดวงตาของเราแล้วเนี่ยมันมันทำร้ายและทำให้ก่อเกิดโรคอะไรที่แบบรุนแรงได้บ้างไหมคะดรจ๋า
เบื้องต้นนะคะจะมีอาการตาแห้งตาล้า
ค่ะ อืม
แต่ที่หนักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
โอ
นะคะที่ดรเล่าให้ฟังถึง
้
mechanism ของมันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ แล้วกว่าที่เราจะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเนี่ยมันมันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกไหมคะดร
อาจจะเป็นเรื่องของการมองเห็นนะคะ
อืม
บางคนเห็นภาพมัวไม่ชัด บางทีเห็นเป็นจุดๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปเช็คไปเช็คตาดีกว่าอย่าอย่าปล่อยไว้
ค่ะ อื ม
แล้วจำนวนอีกชัดเจนก็คือมักจะตาแห้งพอตาแห้งใช้มือเนี่ยป้ายตาอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ยิ่งอันตรายเพราะขณะที่เราป้ายมือเราไม่รู้สะอาดหรือเปล่า
ค่ะๆ อ๋อ ค่ะ อืม
มันกลับยิ่งนำเชื้อเข้าไปสู่สายตาเรา
อื
ครับ
ม
เอ่อคือภายในอาหารจะจะมีก็เรียกว่าแบบ micronutrient หรือว่าสารเอ่อสารที่ช่วยช่วยในแง่ของการบำบัดตาเราเนี่ย
อืม
จากจากอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะฮะก็ก็ก็ส่วนใหญ่อยู่ในผักและผลไม้
อืม
อย่างเช่นว่าในผักสีเขียวเอ่ออะไรพวกนี้ก็จะมีสารพวกแซนโทฟิลหรือว่าอย่างพวกสารแคโรทีนนะฮะ
อ้อ ค่ะ
ก็อยู่ในเอ่อในพวกมะเขือเทศ
อืม
นะครับอยู่อยู่อยู่ในแครอท
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็ก็จะมีสารแคโรทีนแล้วก็อีกสารนึงก็คือแอนโทไซยานิน
อืม อืม
ก็ประกอบพวกไอสารไอสารที่มีสีสีแดง
อืมค่ะ
สีเหลืองสีฟ้าสีม่วงไอสารเหล่านี้นะครับซึ่งอยู่ในผักและผลไม้นะครับซึ่งในผักสีเขียวก็มีแอนโทไซยานินเป็นบ้านเราก็มีเยอะก็คือพวกดอกทานตะวันแต่แอนโทไซยานินเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะใช้ประโยชน์ได้ มีอยู่แค่ชนิดหรือสองชนิดนั้นเองที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของการปกป้องดวงตาได้อย่างแท้จริง
อืม